ดีคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้นะแล้วเกาะติดมวยไทยนอกสนามนะโอ้โหจังหวะนี้เป็นการแพ็กทีมนะต่อยแบบกลุ่มแบบโอ้โหไม่มั่วแต่ตัวถึงนะฮะอย่างนี้แล้วดึงผมนะฮะใส่แล้วฮะตอนนี้โอ้โหชุลมุนวุ่นวายแล้วอย่างนี้แล้วโอ้โหดึงวิกดึงผมกันแล้วต่อยซ้ายขวานะฮะเอาลงแล้วนะครับว่าทุ่มทุ่มอะไรยังไงโอ้โหอาจารย์เอาต่อยต่อยไอ้ไม่ใช่ ไป ไปเลยอย่างนี้เอาลงนอนนอนนอนสบายแล้วตีบตีบโอ้ยนะโอ้ยจังหวะนี้แน่นนะแน่นนะโอ้ยเต็มสมองนะ ไปแล้วอย่างนี้โอ้เอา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 ไปแล้วอย่างนี้ยังไงต่อนะเอาฟางหาเพื่อนต่อยแล้วอย่างนี้เอามองมันไม่เห็นแล้วอย่างเงี้ยเอาไปแล้วทีบแล้วทีบไปแล้วแล้วเสื้อขาวโดนไปแล้วนะโอ้จังหวะนี้แล้วยังไงนะ เอาทีบทีบเรียบร้อยเอาเอายังไงเอาอ้วนโดนอ้วนโดนเอาทุบทุบลงไปแล้วลงไปแล้วโดนลงแขกแล้วยังไงยังไงเอาทีบโอ้ยังเอาเอายังไงนะอย่างนี้โอ้โอ้ โอ้ไอ้ไม่ใช่โอ้ไอ้โอ้โอ้ไม่ใช่นะเอา ไปเลยเห็นเขากี้เลยเอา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 ลงไฟลงไฟนะแม่เกิดอาการลงไฟนะฮะต่อยต่อยเยอะจนมึนนะฮะอะไรยังไงนะฮะไปแล้วเอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วทีบนะฮะเต็มเต็มนะอะไรยังไงเอาไปแล้วคืนคืนยังยังแล้วยังต่อนะยังต่อเราลงไปแล้วครับลงไปแล้วครับเอาแล้วกอดและพุ่มเอาไม่เห็นนะฮะถ่ายไม่ทันเอาไปแล้วยังไงนะฮะยังไงเอา ไปแล้วครับโอ้โอ้ยังไงยังไงยังไงโอ้ โอ้เอาเอาดึงดึงดึงวิกละดึงวิกละไอ้เอ้ยไม่ใช่ไปแล้วโอ้โหดึงวิกไม่ออกนะติดกาวตาช้างมานะโอ้โหเอาไปแล้วฮะโอ้ยสามัคคีบาทากันจริงๆนะแม่เกาะติดมวยไทยนะฮะก็นะฮะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะขอบคุณที่รับชมด้วยนะฮะขอบคุณครับ